ต้องตั้งค่ายังไงวะ อ๋อ ไก่เหรอ
ฐานฐาน โอ้ยฐานเจ็บฐานเจ็บ เหลาเลย เหลา เหลา โอ้โห โคตรใจร้ายเลย
นี่ดูดิพี่เต้
ไม่เอาไม่เหลาดีกว่า
ไอ้เต้เต้พรุ่งนี้เลิกกี่โมงเรียนเช้าเลิกเที่ยงใช่ปะ
สี่ทุ่ม
พ่องตายสี่ทุ่มพ่องเรียนคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เลิกกี่โมงเที่ยงใช่ไหม
เที่ยงเที่ยงเที่ยง
เออเออ
เอ้า ไอ้เหี้ยแท็กสโมครับ
ห้องเขียว
โจ้หัวแตกโป๊ะ
เอ้า
โอ้โหไม่ได้ยิงสักตัวเลยโห
ยิงไม่ตาย
ให้ยิงบ้างดีสักตัว
ก็วิ่งไปถามมันดิ
ซี เอ็ม ดี แล้วเร็วหน่อยดี
โอ้โห
โอ้โห ยาวหมดยาวหมด
เควันโหดอะ ยาวหมดเลยยาวหมดเลย เควันโหดอะ
เอา
ทำไมพอตเตอร์เลือดร้อยสิบวะ ไก่กาที่บ่าเลยไอ้เหี้ย โอ้โหโปรล็อก
นี่ร้อยสิบก็คมนะเนี่ย
เย็ดที่
ไม่อยากจะโม้นะเนี่ย
โหแม่ง เปิดขึ้นโคตรช้าเลยว่ะ
อ้าวเสียงเสียงมาได้ไหน โปโปเลยโห
บอสมันขึ้นช้าจังวะ บอสมันขึ้นช้าจังอ่ะอี
โดนไหมกูหน่อยไหม
โอ้โหยาวเยอะว่ะ
บอส ทำไมมันขึ้นช้าจังอ่ะ อี พี อ่ะ
โอ้โห
มันเยอะสุดแล้วเนี่ยสามสี่สี่พันเนี่ยสามพันสี่พัน
ยาวเยอะยาวเยอะ
เยอะสุด เยอะสุดแล้วใช่ไหมอะไรวะ
เฮ้ยทำไมยิงไม่ถูก
ตังค์ได้ตาละหกพันหกพันล้านก็หมดกว่า ตังค์
ปืนโหดอ่ะ เควันมาโคด้วยนะบอกไว้ก่อน
All right, let's move out.
ยาวโหดว่ะ โอ้โหยาวเยอะ
อะไรวะ
เป็นไงล่ะ
ยิงมาแบบไม่โดน
เป็นไงล่ะ
ยาวหมดยาวหมด
โอ้ยเท่
กูว่าแล้วดีที่กูไม่ไป
ซ้าย
เอ้า
โอ้ไม่ดันแล้ว
ดันเนอร์ดันเนอร์
ดันไปก็แมงจะตาย
กำลังมัน
All right, let's move out.
อัพจะหมดพอดีเลยเดี๋ยวแคลนอัพดีกว่า
โอ้ปาระเบิดอ่ะ เอา
โอ้โหลอย เอาเอาหมดเลย ระวังหงายท้องนะ ซูมซูมซูม
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดอ่ะพี่รามอ่ะดูดิยิงดิยิงดิเมื่อกี้อ่ะยิงดิ
ยิงดิ
อีกบ้าอะไรวิ่งแวบๆอยู่
ยิงดิ ยิงดิ
ถูก <laughs> โดนกดดัน
ยิงดิยิงดิเมื่อกี้อ่ะซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
สาย อีกตัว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 อยู่ซ้าย
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
โดดลงมาเลยโดดโดดโดด
อย่ากดดันดิ
โดด บุกบุก
หลังหลังด้านหน้าด้านหน้า
บุกดิเออยิงเลยยิงเลยความนี้
เต้โดนกดดัน
อะไรเอ้
ยิงเลยยิงเลยยิง้เลย
โอ
แหลกอ่ะมันแหลกอ่ะ
กากอะคอมก็ลงอะ
อะไรดู ดู
All right,
อย่าเสือกไอ้สัตว์
กดดันดิ
let's move out. คอมก็ลงไงเต้ควาย
ไม่ต้องเสือกมึงอ่ะปั๊มไปปั๊ม
เรียนเช้าจริงเหรอวะ
กูโกหกมั้งเนี่ย
เหี้ยอะไรวะทำไมฝึกสอนเลยวะ
มึงก็ไปเรียนก่อน
เฮียอะไรเขาเขาจะสอนเขาจะสอนอยู่
โอ้ยอ่ะแม่งมาเลย
อืมใช่
ตัวมันฝึกก็สอน ก็ลองไม่สบายเต้
ฐานฐานตัวนึง
ลุงนี่กูไปเรียนทำอาหารด้วย แม่ง
อยู่เกิดมันพี่ราม
วิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยอยู่บ้านเนี่ย
Blue team win.
โคตร